สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนกันต่อในบทเรียนถัดไป นั่นก็คือ บทเรียนที่สี่ บทบาทและสถานะของพระมหากษัตริย์ ในฐานะที่ทรงเป็นประมุขของรัฐ ภายใต้รัฐธรรมนูญค่ะ ก่อนเข้าบทเรียน ครูมีคำถามค่ะ ว่าใครตอบครูได้บ้างคะว่า รัฐธรรมนูญฉบับที่บังคับใช้อยู่ในปัจจุบัน คือรัฐธรรมนูญฉบับใดคะ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ถูกต้องแล้วจ้ะ ประเทศไทยของเรามีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เป็นระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โดยบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับปัจจุบัน ได้กล่าวถึงพระมหากษัตริย์ในสองประเด็นสำคัญ คือ สถานะของพระมหากษัตริย์ และพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ ในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สถานะของพระมหากษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับปัจจุบัน ได้บัญญัติถึงสถานะของพระมหากษัตริย์ไว้อย่างชัดเจน ซึ่งประกอบด้วยพระราชสถานะที่สำคัญ สี่ประการ คือ หนึ่ง ทรงเป็นประมุขของรัฐ สอง ทรงเป็นพุทธมามกะและอัครศาสนูปถัมภก สาม ทรงเป็นจอมทัพไทย และ สี่ ทรงเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ หลังจากที่ฟังจบไปแล้ว ครูอยากจะให้ช่วยกันบอกครูหน่อยค่ะว่า รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันได้บัญญัติถึงสถานะของพระมหากษัตริย์ไว้อย่างชัดเจน ซึ่งประกอบด้วยพระราชสถานะที่สำคัญสี่ประการ มีอะไรบ้างคะ ทรงเป็นประมุขแห่งรัฐครับ ทรงเป็นพุทธมามกะและอัครศาสนูปถัมภกครับ ทรงเป็นจอมทัพไทยค่ะ ทรงเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้ครับ เก่งมากเลยค่ะทุกคน พระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ในส่วนของพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์นั้น ถ้าหากพิจารณาถึงรัฐธรรมนูญตั้งแต่กระบวนการร่างจนถึงบทบัญญัติที่กำหนดพระราชอำนาจให้แก่พระมหากษัตริย์ในรัฐธรรมนูญแล้ว จะเห็นได้ว่ามีทั้งส่วนของพระราชอำนาจในการสถาปนารัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นพระราชอำนาจเกี่ยวกับการก่อให้เกิดรัฐธรรมนูญเอง และบทบัญญัติที่บัญญัติถึงพระราชอำนาจในรัฐธรรมนูญ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองส่วนคือ หนึ่ง พระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์เป็นการเฉพาะ และสามารถทรงใช้อำนาจดังกล่าวในการตัดสินใจได้ตามพระราชอัธยาศัย เช่น การสถาปนาฐานันดรศักดิ์ และพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ การแต่งตั้งและถอดถอนข้าราชการในพระองค์ การแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ และการแต่งตั้งองคมนตรี สอง พระราชอำนาจที่เกี่ยวกับการใช้อำนาจขององค์กรทางการเมือง ฝ่ายนิติบัญญัติ บริหาร และตุลาการ พระราชอำนาจที่เกี่ยวข้องกับอำนาจนิติบัญญัติ เช่น พระราชอำนาจในการคัดค้านร่างกฎหมาย พระราชอำนาจที่เกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจของฝ่ายบริหาร โดยคำแนะนำของนายกรัฐมนตรี เช่น การตราพระราชกำหนด การตราพระราชกฤษฎีกา การยุบสภาผู้แทนราษฎร พระราชอำนาจที่เกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจของฝ่ายตุลาการ ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน บัญญัติไว้ชัดเจน อำนาจพิจารณาพิพากษาคดี เป็นอำนาจของศาล และในพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์ ครูมีคำถามค่ะ อยากให้ช่วยยกตัวอย่างพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ ที่เป็นการเฉพาะ และสามารถทรงใช้อำนาจดังกล่าวในการตัดสินใจได้ตามพระราชอัธยาศัยว่ามีอะไรบ้างค่ะ การสถาปนาฐานันดรศักดิ์ครับ การแต่งตั้งและถอดถอนข้าราชการในพระองค์ครับ การแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ค่ะ การแต่งตั้งองคมนตรีครับ ใช่แล้วจ้ะ ตอบถูกกันทุกคนเลยค่ะ นอกจากนี้การพิจารณาถึงสถานะและบทบาทของพระมหากษัตริย์ในสังคมไทย หากพิจารณาข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และประเพณีของสังคมไทย ร่วมกับสิทธิของพระมหากษัตริย์ ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขด้วย นักวิชาการตะวันตกได้เคยกล่าวถึงสิทธิของพระมหากษัตริย์ไว้ว่าทรงมีสิทธิที่สำคัญสามประการ คือ หนึ่ง สิทธิที่จะได้รับการปรึกษา หมายถึงสิทธิที่จะทรงรับคำปรึกษาหารือ สอง สิทธิที่จะให้กำลังใจ หมายถึง สิทธิในการส่งเสริมนโยบาย หรือกิจการของรัฐบาลที่เป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติ และ สาม สิทธิที่จะตักเตือน หมายถึง สิทธิในการตักเตือนรัฐบาล ถึงข้อดี ข้อเสีย เนื่องจากพระมหากษัตริย์นั้น เป็นผู้ที่ทรงครองราชย์มายาวนาน ย่อมเห็นเหตุการณ์ต่างๆในบ้านเมือง ตลอดรัชสมัยของพระองค์ จึงทรงเป็นเสมือนแหล่งสะสมประสบการณ์ของบ้านเมืองมากที่สุด เมื่อนำสิทธิทั้งสามประการมาพิจารณาร่วมกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในบริบททางสังคมของไทยแล้ว เราจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมา พระมหากษัตริย์ทรงมีสถานะและบทบาทนอกเหนือจากที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้เป็นลายลักษณ์อักษรได้แก่ ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชาติ ทุกครั้งที่ประเทศไทยเกิดวิกฤตทางการเมือง อันเนื่องมาจากปัญหาความขัดแย้ง ความไม่เห็นต่าง หรือปัญหาในการบริหารราชการแผ่นดิน ก็จะทรงเป็นผู้นำในการแก้ไขปัญหาวิกฤตเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อย โดยปราศจากการใช้ความรุนแรง ทรงเป็นผู้ริเริ่มในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน แม้ว่ารัฐธรรมนูญจะไม่ได้บัญญัติอย่างชัดเจน ให้พระมหากษัตริย์มีหน้าที่ที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน แต่ที่ผ่านมาเมื่อประชาชนเกิดความเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในถิ่นทุรกันดาร ปัญหาเรื่องภัยธรรมชาติ หรือปัญหาเกี่ยวกับเศรษฐกิจ พระมหากษัตริย์ไทยก็จะเป็นผู้ริเริ่มในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนนั้นเรื่อยมา ทรงเป็นแบบอย่างในการดำรงชีวิต นอกจากจะทรงให้คำแนะนำหรือตักเตือนแก่รัฐบาลในการบริหารราชการแผ่นดิน หรือแก้ไขปัญหาให้แก่ประชาชนแล้ว พระมหากษัตริย์ไทยก็ยังทรงเป็นแบบอย่างที่ดีให้ประชาชนในการดำรงชีวิต โดยพระราชทานคำสอนในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ประชาชนได้ดำรงชีวิตอย่างพอเพียง และสามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจในครัวเรือนได้ นักวิชาการตะวันตกได้เคยกล่าวถึงสิทธิของพระมหากษัตริย์ไว้ว่า ทรงมีสิทธิที่สำคัญสามประการ ช่วยกันตอบครูหน่อยค่ะว่ามีอะไรบ้าง สิทธิที่จะได้รับการปรึกษา สิทธิที่จะให้กำลังใจ สิทธิที่จะตักเตือน นักเรียนทุกคนของครูเป็นคนเก่งมาก ตอนนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจถึงระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขกันมากขึ้น เอาไว้ถ้ามีบทเรียนสนุกๆที่น่าสนใจอื่นๆเพิ่มเติม ครูจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ